ทบทวนบทเรียน ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปในเรื่องของพลังงานทดแทน โดยเราได้เข้าใจความหมายของพลังงานทดแทน ว่ามีแนวคิดหลักในประเด็นการทดแทนพลังงาน non-renewable ด้วย renewable รวมทั้งพลังงานที่สะอาดเป็นหลัก โดยหากพวกเราหันมาใช้พลังงานทดแทนกันมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในแง่ของการยืดอายุการร่อยหรอของทรัพยากรธรรมชาติลงได้ รวมทั้งหน้าที่จะสามารถเป็นหนทางที่ได้มาซึ่งพลังงานที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยนั่นเอง ทั้งนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าพลังงานทดแทนรอบๆตัวเรา ทั้งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนั้นมีอะไรบ้าง โดยเราก็ได้เข้าใจเทคโนโลยีการทำงานของพลังงานทดแทนนั้นๆคร่าวๆ เพื่อให้เราพอจะนึกภาพออกถึงความเหมาะสมกับการนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันของเรากันนะคะ ในสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนรายวิชา NU008 พลังงานทดแทน เราจะได้มาขยายความเรื่องพลังงานทดแทนในประเด็นของบทบาทของพวกเราแต่ละคน และแนวทางในการประยุกต์ใช้ หรือส่งเสริมพลังงานทดแทนเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรากันค่ะ โดยเราจะนำความรู้ทั้ง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมามาเป็นพื้นฐานความรู้ ในการนำมาสร้างเป็นแนวทางที่เราควรจะทำและสามารถที่จะทำได้ทั้งในปัจจุบันและค่อยๆทำไปเรื่อยๆสู่อนาคตที่เราจะมีความมั่นคงทางพลังงานมากขึ้น ทั้งในระดับครอบครัวจนถึงระดับประเทศ โดยหากเรามาลองเชื่อมโยงความรู้ที่เราได้เรียนมา สู่การเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ เราก็จะพบว่าเราได้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ที่เราเรียนกันในเรื่องของพลังงานในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราได้เรียนรู้ว่าประกอบด้วยพลังงานอาหาร พลังงานไฟฟ้า และพลังงานเชื้อเพลิง เพื่อการสร้างความเข้าใจเบื้องต้น เรื่องพลังงานรอบๆตัวเรา และประโยชน์ของพลังงานกันก่อน จากนั้นในสัปดาห์ที่ 2 เราจึงมาเรียนกันเรื่องของที่มาของพลังงานเหล่านั้น ก็ทำให้เราทราบว่าพลังงานรอบตัวเราส่วนใหญ่ ล้วนมีที่มาจากพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป เช่นแก๊สธรรมชาติ น้ำมันและถ่านหินทั้งสิ้น จากนั้นสัปดาห์ที่ 3 เราก็ได้เรียนกันต่อในเรื่องของสถานการณ์พลังงานของพลังงานใกล้ตัวเราเหล่านั้น เพื่อให้เราได้มีมุมมองที่ใกล้ความจริง ในเรื่องของสถานการณ์พลังงานในปัจจุบัน และความเป็นไปได้หรือแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นกับแหล่งพลังงานเหล่านั้นในอนาคต เพื่อให้เราเข้าใจประเด็นด้านความมั่นคงของพลังงาน ที่เราแทบจะขาดไม่ได้เลยในชีวิตประจำวันของเรานั้น และในสัปดาห์ที่ 4 เราจึงได้มาเรียนกันในเรื่องของพลังงานทดแทน เพื่อให้เราได้เข้าใจที่มาของพลังงานทดแทน และสาเหตุที่ทำไมเราจึงต้องช่วยกันส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เนื่องจากพลังงานทดแทนดังกล่าวจะมาช่วยเราแก้ปัญหาที่เราสั่งสมไว้จากการใช้พลังงานแบบ non-renewable ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั่นเอง ดังนั้นจากองค์ความรู้ต่างๆ ที่ผู้เรียนน่าจะมีการสั่งสมมาจนถึงสัปดาห์นี้ การเรียนการสอนในสัปดาห์ที่ 5 นี้ก็เลยจะมุ่งประเด็นไปสู่บทบาทของพวกเราแต่ละคน ที่เป็นสมาชิกของสังคมที่จะสามารถทำได้ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ด้วยเหตุผลหลักทางด้านการสร้างเสริมความมั่นคงทางพลังงาน ทั้งความมั่นคงในระดับตนเองหรือครอบครัวจนถึงระดับประเทศต่อไป โดยในสัปดาห์นี้เราจะได้มาลองทำความเข้าใจกับประเด็นการลดการใช้สำหรับการประหยัดการใช้ ซึ่งเป็นประเด็นแรกที่สำคัญที่สุดที่พวกเราทุกคนควรต้องทำ เพราะถ้าเรามีปริมาณการใช้ที่น้อย ความจำเป็นด้านปริมาณความต้องการพลังงานก็จะน้อยไปด้วย ซึ่งทำให้เราได้รับผลดีในแง่ของความประหยัดและการเพิ่มโอกาสให้กับตนเอง ในการเลือกใช้พลังงานทดแทนได้ รวมทั้งเราจะได้มาดูเรื่องพลังงานทดแทนสำหรับพวกเรากัน โดยพิจารณาพลังงานทดแทนที่เราจะสามารถเลือกใช้ได้ ที่จะเติบโตไปพร้อมกับเราในอนาคตนั่นเอง และส่วนสุดท้ายเราก็จะมาดูกรณีศึกษาตัวอย่างของวิถีชีวิตของครอบครัวตัวอย่าง กับการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทน เช่น การปรับพฤติกรรม การปรับอุปกรณ์ประกอบ และการปรับปรุงสภาพแวดล้อม หรือสภาพทางกายภาพนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทำ pre-test กันก่อนเริ่มเรียนนะคะ เพื่อจะลองประเมินความเข้าใจเบื้องต้นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนในสัปดาห์สุดท้ายนี้ค่ะ